สวัสดีครับ ผม LITTAN มาตอนนี้เราอยู่กับพร พรเขตวิหาร ตรง ตรง ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้นะ อ่า ทีนี้ผมยังไม่เข้าวิทยาลัย แต่ผมจะพาไป มันเป็นเขตของวิทยา วิทยาลัยเลยาลูคาเรีย โอ้ย ชื่อ <laughs> ตรงนี้มันจะมีเป็นถ้ำ เป็น จะเรียกว่าไง มันเป็นเขตของวิทยาลัยอ่ะ เป็นเหมือนถ้ำใต้วิทยาลัยอ่ะ เออ เป็นที่ที่คนที่เป็นนักเวทต้องมา อันนี้ผมบอกเลยว่าต้องมาจริงๆ เพราะว่ามันเป็นเวทเอาไว้บัฟให้ อ่า คาถาที่เราใช้อ่ะ แรงขึ้น อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผม นี่คือแผนที่ใหญ่เนาะ อยู่ตรงนี้ ซูมเข้ามาเขาจะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหลัง เรียกว่าข้างหลังได้ไหมอ่ะ ได้แหละ อืม หลังของวิทยาลัย เพราะว่าตรงนี้เป็นประตูหน้าที่เราวาร์ปเข้ามา ตรงนี้น่าจะอยู่ประตูหลังแหละ ใกล้ๆกันกับ อ่า ไอ้มังกร มังกรเวทนะครับ ที่เราจัดการเพื่อเอากุญแจเข้าวิทยาลัย ผมเรียกว่าวิทยาลัยเวทได้ไหมอะ <laughs> ถ้าเรียกชื่อมันแบบยาวเกินอะ วิทยาลัยเลยาลูคาเลีย ใช่ครับ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งกันไปเลย โอเคครับ อ่า ก็จะเห็นว่าข้างหน้ามันจะเป็นถ้ำที่ปิดผนึกอยู่ เราต้องใช้หิน เอ่อ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรเนี่ย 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 มาจากไหนเนี่ย มันต้องใช้เป็นดาบกุญแจหิน ซึ่งผมมีอยู่แล้ว อ่า ผมมีอยู่หกอัน ทำไมเหลือน้อยจัง <laughs> อันนี้น่าจะใช้อันเดียวมั้งไม่แน่ใจ ส่วนสคาลับพวกนี้มัน มันเกิดเรื่อยๆครับ มันเป็นเอาไว้ที่เติม เอ พี เฉยๆ ผมก็เลยไม่ตีมัน อืม มันไม่ได้ของอะไรมาก น่าสนใจนะ น่าจะใช้อันเดียวนะ หรือเปล่า โห ใช้สองอันเลยเหรอ อ่า ใช้ก็ใช้ ก็บางอันก็ใช้อันเดียว แต่อันนี้น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สำคัญจริงๆอ่ะ ก็เลยแบบให้สองอันไปเลย โอเค อยู่ตรงนี้พอ เราแค่แตะพอนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมยังไม่ได้เสียเลือดเสียอะไรเลย แล้วก็ข้างหน้า โอเค ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะว่ามันยากไหม แต่ดู เอ่อ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ถ้ามันใช้ตะเกียงมันไม่ค่อยเห็นไง บางทีอ่ะ ผมน่าจะซื้อตะเกียง คบเพลิง ผมยังไม่ได้คบเพลิงไล่สัตว์มาเลยอ่ะ โอเค จะสู้ค่อยเปลี่ยน <laughs> ค่อยเปลี่ยนอะไรกัน เพราะว่าอันนี้มันสว่างกว่า ต้องกดกันด้วยนะ ไม่งั้นมันไม่ มันไม่ มันได้แค่นิดนึงอ่ะ เออ อ่ะ กด กดก็กดนะ อ่า โหนดไกลๆ นักเวท เอ่อ ผมไปทางอื่นก่อนได้ไหม ตัวนู้นมา ตัวนู้นมา ไม่ตายด้วย โอเค เอ่อ ทางอื่นไม่น่ามีอะไรให้ อ๋อ ตรงนู้น เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บจัดการตัวนี้กัน มันมีคนเดินมาปะ โอ้ โอ้ โอ้ย ติด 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 โอ้ โอ้ โห ยิงรัวเลย แทง ฟัน ฟัน อ้อ ไม่ชอบสู้ไอ้ถ้ำเลย มันติดนู่นติดนี่ไปหมดอ่ะ อันนี้ติดคริสตัลเต็มไปหมดเลย โอเค หินจลัดกาวาว ทำไมต้องใช้คำว่ากาวาว คำแปลผมไม่เข้าใจเลย แค่ทางอ้อมมา โอเค มีอะไร โอ้ย อุ้ย ขอเลือดได้ปะ <laughs> ขอเลือดได้ปะ โอเค ขอบคุณครับ เอ่อ มันมีทางไปหลายทางมากเลย โอเค หิ่งห้อยสีเงิน อืม มันมีข้อความไม่เป็นไร ตรงนี้แหละ จากนี้ไปจะมีไอเทม และจะมีทางไปทางลับเหรอ อ้าว แล้วทางนู้นทางอะไรอ่ะ แป๊บนะ ผมจำไม่ค่อยได้ด้วย อ่า ข้อความอยู่ตรงนี้ อันดับแรกก็เอากลับมามุ่งสู่ไอเทมล้ำค่า อ๋อ เราต้องไปทางนู้นก่อน และมา <laughs> บางอันเขาก็เขียนอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอ่อ แต่คนนี้บอกดี คนนี้บอกดี โหวตครับ โหวตให้เลยว่าดี เขาบอกว่าให้เรากลับไปเอาไอเทมก่อน เอ้ยผมจำไม่ได้นี่ว่ามีไอเทมตรงนี้ด้วยเนี่ย กุญแจดาบหิน โอเค ตอนเราเข้ามาใช้สอง เก็บตรงนี้ได้หนึ่ง จากนี้ไปจงระวังซากศพครับ ขอบคุณครับ ไม่มีทางไปข้างหน้า อ๋อ โอเค เขาบอกเราแหละว่าไม่มี Illusion Wall เออ เล่นออนไลน์แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันเนี่ย มีคนแนะนำอย่างเงี้ย ใครที่ซื้อมาเล่นที่หลังนะครับ เอ่อ แนะนำเลยครับเนี่ย อ่าน อ่านข้อมูลไปด้วย แต่บางอันก็แบบ อหย่างวะ <laughs> อย่างนี้เนี่ย ขอเพียงมีนิทราเท่านั้น และมา คืออะไรอ่ะ ทางนี้เหรอ จากนี้ไปซ่อนตัวจะทรงประสิทธิภาพ และจากนี้ไปซ้ายจะมี จะทรงประสิทธิภาพ แปลว่ามีทางไปทางซ้ายครับ โอเค ซ่อนตัว <laughs> ซ้ายจะมีประสิทธิภาพ ก็คือตรงนู้นใช่ไหม ใช่ไหม จากนี้ไปผ่านตัว อ๋อ เป็น Illusion Wall นี่ก็มีของ แต่เราเดี๋ยวยังไม่เก็บนะครับ เนี่ย เราจะไปเก็บข้างบนก่อน ทำไมหมอบอยู่เปิดไม่ได้ไม่เข้าใจเลย คาถาผลึกแก้ว อืม น่าจะเป็นของสาย นักเวทอะ ผมไม่ใช้ด้วย ผมเลยไม่ค่อยแน่ ไม่ค่อยรู้ว่ามันจะดียังไงอะนะ <laughs> แล้วมันอยู่ไหนอะ อันนี้มั้ง ใช่เหรอ ต้องอันนี้ดิ นี่ไง เสริมพลังคาถามนุษย์ผลึกแก้ว ก็เป็นพวกเวทผลึกอะ เวทผลึกอะ เวท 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 เวทผลึกแก้ว เวทผลึกแก้ว ผมน่าจะยังไม่มีอะเนี่ย ใช่ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อมาแล้วกัน <laughs> แล้วก็ตรงนี้ลงไปจะมีประสิทธิภาพนะ ถ้าจำไม่ผิด เปิดก่อนเลยงั้น อ่า พรางตัวยังไม่จบ อ่า โค้งแห่งรูน ผมก็ยังไม่ทำวิดีโอโค้งแห่งรูนสักที เราจะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ เอ้ย อ้า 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 อ๋อ ยัง ยัง ยังพรางตัวอยู่ เดี๋ยว ตาย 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 อ้า ตายจริงด้วย <laughs> โดนเฮดบัต เอ้ยเมื่อกี้ผมไม่กดตีอะโถเอ้ยกดตีไปเลยน่าจะแทงหลังได้ แล้วเราก็มาข้างบนเพราะว่า <laughs> มอนเกิดใหม่ <laughs> โถไม่น่าเลยผม เก็บพร อันนี้รอบนี้เอาดิเอาดิอ่ะไปไหนแล้วล่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมันเดินไปไหน เดินไปไหนอ่ะ ไม่เห็นเหรอ <laughs> ยิงไปขนาดนั้นจะเห็นแหละ อุตส่าห์ปิดไฟ โอเคมาดิโจทย์เรา เนี่ยผมเกลียด <laughs> เดี๋ยวผมพาไปเอานะครับเวทนี้ โอเค ที่จริงชุดไอเนี่ยเราก็ไปเก็บได้นะเนี่ยชุด เป็นนักเวทแบบนักรบอ่ะ เขาเรียกนักเวทนักรบปะไม่แน่ใจ แต่ไม่ได้อยู่ในยาลูคาเรียนะ อันนี้น่าจะห้องบอสแล้วนะ จากนี้ไปจะมีผลึกแก้วเพราะฉะนั้น จากนี้ไปตีจะทรงประสิทธิภาพ อ่าพวกผลึกแก้วเหรอ อ่าโอเค ตีจะทรงประสิทธิภาพ สามตัวนะครับ หอกกับคาถา ผมต้องการตีให้มันแตกก่อนอะจะได้ ง่าย โอเคแตกแล้ว มีสองตัวนี่หว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าหอกอ่าอะไรนะ พวกผลึกแก้วมันแตกแล้วมันจะมันจะติดกระตุก มีอย่างนี้ เออเกลียดท่านี้ นานด้วย เฮ้ยมีท่านี้เหรอ อ๋อนึกว่าท่าใหญ่โฮเมด โหมันหมุนหมุนตัวแบบ อุ้ยเกือบโดน ตีสักทีเถอะเออ Stamina หมด อ๋อดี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  แทงเรื่อยๆเพื่อน โอเค ปลดปล่อยผลึกแก้ว อ่า นี่คือเวทของพวกผลึกแก้วนะครับ หมดแค่นี้ใช่ไหม ใช่เนาะ ใช่ใช่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเวทที่ได้เมื่อกี้กันก่อน ก็คือตัวนี้ อ่า เป็นเสกมวลพลังเวทโปรยกระสุนที่มันไม่ใช่สิ อันนี้สิ เนี่ย โปรยเศษผลึกแก้วกระหน่ำรุนแรงบริเวณกว้าง ไอ้ที่มันทำท่า เอ่อ กอดเหมือนกับกอดอก แล้วก็มีผลึกแก้วบนหัวแหละ อ่า ถ้าใช้ร่วมกันกับไอ้คาถาที่ได้ก่อนหน้านี้ก็จะแรงขึ้น แรงขึ้น แรงขึ้น แต่ว่าผมไม่ได้เล่นเวทอ่ะ อันนี้ตัววาร์ปกลับนะครับ แต่ผมยังไม่กลับ เพราะว่าของที่เราจะมาเอาจริงๆนั้นอยู่ชั้นบน จะบอกว่าลิฟต์สูงมาก <laughs> สูงจนแบบต้องรีอะ <laughs> วิทยาลัยเลยาลูคาเรีย อ่า ตรงนี้เรายังไม่เห็นอะไร แต่ถ้าเกิดว่ามาทางนี้นะครับ เดี๋ยวนะ มันยังไต่ขึ้นมาอีกเหรอ ขึ้นลิฟต์ไม่ต้องสูงละ มันจะเป็นหอคอย ไม่ใช่มันเนี่ย ตรงนี้แหละ คือหอคอยที่อยู่ อ่า สูงที่สุดภายในเรยาลูคาเรีย จากนี้ไปจะมีทิวทัศน์งดงาม จะบอกว่าที่จริงมันจะมีทิวทัศน์งดงามจริงนะมองไปเนี่ย แต่ว่าตอนนี้หมอกมันลง <laughs> ในเกมอะหมอกมันลง แล้วก็มีคนโดดลงไปด้วย โดดไปทำไมกันวะเนี่ย เขาน่าจะขี้เกียจวาร์ปแหละ โอเค เดี๋ยวเก็บเลย อ่า ดินแดนคาถา เป็นเวทที่เอาไว้บัฟเพิ่มให้เรา เขาเรียกอะไร ความรุนแรงของคาถามันจะแรงขึ้น ถ้าเรายืนอยู่ในวงเวทตรงนั้นนะ มันจะเป็นวงเวทอยู่พื้นนะ ผมก็จะอธิบายยังไงดี <laughs> เอาเป็นว่าไล่ปุ๊บมันจะมีวงเวทอยู่บนพื้นอ่ะ เออ แล้วเราก็ใช้เวทได้แรงขึ้น แต่ต้องยืนอยู่ตรงจุดวงเวทตรงนั้นนะ ถ้าออกห่างมันก็จะเบาลง อ่ะ ใช่ไหม ใช่แหละ <laughs> เพราะว่าผมเคยใช้อยู่ไอตัวละครนักเวทผมอะ อ่ะ โอเคครับ เราก็ได้มาสามอย่าง มีคาถา มีเวทอีกสองอัน อืม ก็น่าจะเป็นวิดีโอสั้นๆแหละ ไม่ยาวมาก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอหน้า ไปไหนดี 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 ไม่รู้ <laughs> ค่อยว่ากันแล้วกัน ส่วนวิดีโอนี้ก็ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย